ประจำเดือนยังไม่หมดสนิทสามารถมีกิจกรรมได้หรือไม่คะ คุณสามารถมีกิจกรรมได้เลยนะคะ แม้ว่าประจำเดือนยังไม่หมดสนิทนะคะ แต่มีสิ่งที่ควรพิจารณาดังนี้เลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ คุณอาจจะเสี่ยงติดเชื้อได้เลยนะคะ เพราะในช่วงที่มีประจำเดือนปากมดลูกของเราค่ะ มันจะเปิดเล็กน้อยค่ะทำให้เชื้อโรคนะคะ มันเข้าไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อในบริเวณอุ้งเชิงกรานหรือมดลูกของเราได้เลยนะคะ ควรให้คู่รักของคุณนะคะ รักษาความสะอาดให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็สองเลยค่ะ เพิ่มโอกาสในการเลอะเทอะเปรอะเปื้อนน่ะมันมีกลิ่นร่วมด้วยนะอาจจะทำให้เกิดคราบเลือดมันเลอะมันเทอะบริเวณที่นอนของเรา หรือร่างกายของเราได้เลยนะคะ และข้อสามเลยค่ะ โอกาสตั้งครรภ์เนี่ยมันน้อยแต่จะบอกว่าไม่เป็นศูนย์นะคะ แม้จะอยู่ในช่วงที่เรามีรอบเดือนนะคะ แต่หากรอบเดือนใครที่ผิดปกติอยู่ หรือมีไข่ตกใกล้ช่วงนั้นนะโอกาสที่จะตั้งครรภ์ก็ยังมีอยู่เลยนะคะสาวๆ และที่สำคัญค่ะ แนะนำให้นะคะ สวมถุงยางอนามัยร่วมด้วยนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการตั้งครรภ์นะคะสาวๆ และเลือกวันที่ประจำเดือนนะมาน้อยที่สุดเลย หรือนะคะเราควรรอให้นะคะประจำเดือนมันลดน้อยมากที่สุดนะคะ เพื่อจะได้ผ่อนคลายความสบายใจจะได้ไม่เป็นกังวลที่มันเลอะเทอะเปรอะเปื้อน หากไม่ได้จริงๆ ไม่ได้จริงๆ แฟนต้องการนะคะ อาจจะต้องใช้ผ้านะมาลองนะคะ จะได้ไม่เลอะเทอะเปรอะเปื้อนนะคะ และที่สำคัญค่ะสาวๆขานะคะ จะบอกว่ามันถ้ามันเลอะเทอะเปรอะเปื้อนเนี่ยนะคะสาวๆเนาะมันก็ลำบากต่อการใช้ชีวิตของเราซึ่งนะคะ มันต้องมาซักมันต้องมาลื้อผ้านะคะ มันก็ไม่สะดวกถูกไหมคะ และสรุปเลยนะคะง่ายๆเลยสามารถมีเอ็กได้ค่ะ มีกิจกรรมได้แต่ควรระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็การใช้วิธีป้องกันอาจจะสวมถุงยางเพื่อจะได้ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อแล้วก็การตั้งครรภ์นะคะสาวๆใครมีคำถามก็ฝากทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ